จะดีไหมครับถ้าเปลี่ยนจากก๊อกน้ำบ้านๆมาเป็นก๊อกน้ำไฮโซ ใช้และทนนานไม่เป็นสนิม ไม่คิดเยอะผมเลยจัดจากตอมาเลยครับ มาลุ้นกัน เป็นก๊อกน้ำที่รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลย วัสดุเป็นสแตนเลสรูปทรงสวยงาม ดีไซน์ทันสมัย และไม่เป็นสนิมงอได้ตามที่ต้องการเลย แล้วมาดูก๊อกน้ำที่บ้านผม ไม่อยากจะพูด ไม่รอช้าเรามาเปลี่ยนก๊อกน้ำอันใหม่กันเลยครับ อยู่ในตำแหน่งพ่อบ้านต้องทำเป็นทุกอย่างนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำลืมปิดก๊อกน้ำ น้ำรั่วเลยคราวนี้ ในที่สุดพ่อบ้านอย่างเราก็แกะมาได้ ตรงนี้ถ้าแน่นต้องใช้คีมขันนิดนึงนะครับ ถึงจะแกะได้ ใช้เวลานิดนึง ใครที่ทำตามไม่เป็นก็ดูคลิปผมทำตามได้เลยนะครับ พอแกะทุกส่วนออกเราก็ต้องเอาตัวก๊อกน้ำใส่ในรูนี้นะครับ แล้วก็มาขันตัวล็อกด้านล่างให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นใช้คีมขันช่วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการประกอบก๊อกน้ำนะครับ เห็นไหมง่ายมาก ลองมาเทสกันดูครับ
มีสองโหมดนะครับ มีโหมดแบบเป็นฝอยสายบัวแล้วก็มีโหมดแบบ นี่น้ำอะไรเห็นไหมมีสองโหมดให้เลือก ปรับยกอะไรได้หมุนได้หมดเลยทุกคน ดีมากอ่ะ แล้วก็หัวตรงนี้หัวของน้องหมุนออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู หมุนออกทางซ้ายนะ นี่เพื่อว่าเราจะทำความสะอาดนะครับ นี่ หมุนออกมาได้นะครับ แค่หมุนไปเบาๆเนี่ยหมุนตามเกลียวนะครับ สังเกตว่าเขาจะมีเกลียวอยู่นะ หมุนเข้าหาตัวค่อยๆหมุนนะครับ ให้เขาเข้าเกลียว แบบนี้ เรียบร้อยครับ จะดีไหมครับ ถ้ามีฝักบัวมีไว้ติดบ้านดีมากเลยครับทุกคน ผมการันตีเลย ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไปที่ตะกร้านะครับ แวะไปดูได้